Zombie Apocalypse.
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมาดามดำ Channel ค่ะ
สวัสดีครับสบายด
สีวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องจ้าก็กลับมาพบกับเราสองคนอีกแล้วนะคะ กับการ reaction ของมาดามดำและกับพ่อใหญ่เอสคาราบาวนะจ๊ะพี่น้องจ้าเฮาก็
<laughs>
เฮาก็
I don't know what's going. Too too much coffee, I think, today.
What
Too much coffee.
Only one
One, I don't think so.
เฮาก็กลับเฮาก็กลับมากับอีกเอ่อผลงานเพลงสาวบ้านใดเนาะค่ะเนาะของ CUYERN บ่ค่ะ
CUYERN D ROSÉ,
กับพี่ BIGYAI แบกือเนาะค่ะ
BIGYAI.
ถ้าเว้าผิดเว้าถูกอ่าน ชื่อผิดอ่านกำปั้นตีคุ้มตาข่อยซะ
There you go.
ถ้าอ่านผิดอ่านถูกประการใดกราบขอโทษขออภัยนะจ๊ะพี่น้องจ้า
Ready?
สาวบ้านใด like สาวผู้สาว
Girlfriend?
ไม่ใช่ girlfriend girl
No, we're not girlfriend. Pusao. Girl, yeah, Pusao, yeah, Pusao.
woman บ้านใด
Um, <laughs> ban, ban is house.
เออใดบ้านใดบ้านใด
Can I come to your house or something like that? Yeah. <laughs> Die,
<laughs> ไม่ใช่บ้านได้ใด
die.
is mean like where
Right, where? Oh,
you know like you know which house which you know where your house or
which house? Yeah. Where your house?
something like that นะคะ ไปฟังกันเลยจ้ะพี่น้อง Can I come to your house
Girl, where's your house? <laughs> He probably say that, trust me. He will probably say that in the song. He will probably say that, trust me.
จิเล่นสาวสิเขาหาบ้านเขายังเขาอย่างเดียวพี่น้อง
Oh, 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 oh.
อืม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 
Did you see his eyebrows?
อืม
<laughs>
เสร็จเสร็จแท้มึงเสร็จแท้
โอ้นอผู้สาวเป็นคนทางใด เห็นแล้วอยากจับอยากบายไม่ถึงแก้มเจ้าหันนาหอยยิ้มของเจ้าจึงแม่นสดใส หัวใจอ้ายแทบละลายตอนที่เจ้านั้นหันมา อยากได้เจ้าเป็นไผอีแม่ จะช่วยเบิ่งแยงจนฮอดเฒ่าแก่ ผมช่วย take care และคอยดูแล
นางเอกเล่า music เอ่อเพลง Laos คนนี้นะคะมาดามมักที่สุดค่ะน่ารัก
และมีฮักแท้ให้น้องคนเดียวได้คบกันแล้วจะบ่ทิ่มไปใส่อยากให้น้องแก้มแดงเอาไว้
น่ารักมาก
หากคำแพงขาดเหลือ
อืมน่ารักแบบ
สิ่งใดให้
how you say it um natural ไหม
บอกไอ้เบ้า
Mm,
จะ ฮีบไป
natural beauty.
อืม
หาแต่ได้สบตาก็ฮู้เลย
Naturally beautiful.
ว่าอายอยากเป็นลูกเขยที่ดีของพ่อและแม่เจ้า แต่ก็ยันว่าพวกเพิ่นจะบ่เอา
Wish wish
ก็คนจนๆแบบเฮาบ่ฮู้เพิ่นมักหรือบ่ตัวอายก็แอบมักเจ้ามาดนแล้วบ่ฮู้เป็นคนทางใดหรือคนอยู่ไสคืองามแต่
She's very sweet.
อยากได้เจ้านั้นมาเป็นไผของแม่ เพราะอายนั้นมีฮักแท้และพร้อมจะแข่น้องนาง อ้ายให้เจ้าเป็นที่หนึ่งเลยโอ้น้องงามแต่แม่ซ้ำเชยเชื่อใจอ้ายคนนี้
Oh.
ได้เลยบ่เคยตัวลอกฮักไผเลย
This song
ตัวอ้ายเองก็บ่ใจรวย และมีแต่ควยกับไห้
พี่บิ๊กแย่ปะ น้ำได้สิฮอดท่อนผู้ว่า
นะบ่มีดอกรถซุปเปอ
<laughs> หันบ่เจ้าคิดอันบ่
ร์คาร์มีแต่รถไถไว้ใช้นะสาวเป็นคนทางใด เห็นแล้วอยากจับอยากบายไม่ถึงแก้มเจ้าหันนาหอยยิ้มของเจ้าจึงแม่นสดใส หัวใจอ้ายแทบละลายตอนที่เจ้านั้นหันมา อยากได้เจ้าเป็นไผอีแม่ จะช่วยเบิ่งแยงจนฮอดเฒ่าแก่ ผมช่วย take care และคอยดูแล และมีฮักแท้ให้น้องคนเดียว ได้คบกันแล้วจะบ่ทิ่มไปใส่อยากให้น้องแก้มแดงเอาไว้ หากคำแพงขาดเหลือสิ่งใดให้บอกไอ้บ่าวจะฮีบไปหา
อุ้ยน่ารักจน
Mm.
อืมไปพุ่นไปพุ่น
อยากทักแชทและคอยโทรหา ย้านเจ้านั้นบ่มีเวลา เพียงแต่เจ้าหันมาสบตาอ้ายก็ฮู้เลยว่าเจ้านี่นา ถ้าเป็นไปได้ข้อยก็อยากอยู่ในสายตาอ่าอ้ายนั้นแอบฮักเจ้ามาตั้งดนเฮ็ดจั่งใดเจ้าก็บ่เคยสน ความฮักที่ให้ไปเจ้าก็บ่เคยจะวน เจ้านั่นแหละที่ควรรู้เอาไว้ที่
Mm. Excellent.
คบกับอ้ายเจ้าจะ
Excellent from BIGYAI.
อือหือ
บ่เสียใจ
Brilliant.
ถ้าเจ้านั้นปล่อยหลุดมือเจ้านั่นแหละจะเสียดาย เจ้านั่นแหละจะเสียใจ เจ้านั้นเสียคลอยไป ถึงหน้าตาอ้ายจะบ่หล่อแต่พออ้ายนั่นก็เป็นหมอผีจะเสียกับอ้ายดีๆ
<laughs> ไอ้บ่รอแต่พออายเป็นหมอผี
หรือสิให้อ้ายดีดน้ำมันพลาย
<coughs> อืมดีแต่มันพายใส่เด้
ดีดให้เจ้าหักอ้ายจนตา
จนตาย
ย
โอ้นอผู้สาวเป็นคนทางใด เห็นแล้วอยากจับอยากบายไม่ถึงแก้มเจ้าหันนาหอยยิ้มของเจ้าจึงแม่นสดใส หัวใจอ้ายแทบละลายตอนที่เจ้านั้นหันมา
สดใส
อยากได้เจ้าเป็นไผอีแม่ จะช่วยเบิ่งแยงจนฮอดเฒ่าแก่ ผมช่วย take care และคอยดูแล และมีฮักแท้ให้น้องคนเดียว ได้คบกันแล้วจะบ่ทิ่มไปใส่อยากให้น้องแก้มแดงเอาไว้ หากคำแพงขาดเหลือสิ่งใดให้บอกไอ้บ่าวจะฮีบไปหา
อะไรมิวสิก
It's great. I love it.
เสียงระเสียงระนาด
It's great.
Oh, he's in love.
เสียงระนาดและเสียงขิมพี่น้อง
He's gonna break the swing.
<laughs> และเสียงตะเข้
He's gonna break the swing. He's so much in love. Oh, bless her. Bless her. Bless her.
เข้าใจบ่
Well, he's in love with her and he wants to know where she lives. Yeah?
จ้ะ
Hmm. <laughs> Simple as that.
Like you know like where her house or thing like that you know like soon I saw you, I want I want to touch you you know I mean your cheek นะ
<laughs> Yeah.
not anywhere else you know like don't get it wrong, <laughs> don't get it wrong you know I mean I mean your cheek.
He he did this with his eyebrows as well. So you, yeah, honey, hold on. He he did this as well. So at the end of the day, he was very much interested.
<laughs> นั่นแหละ
I I really enjoyed that.
so
That was really good.
so um um he say like you know I'm fall in love with you นะ like I'm ไม่ใช่
Hmm.
fall in love, like you know like I'm fancy you for long time แล้วนะ something like that you know give me a chance ได้ไหม
Okay.
something like that you know And then BIGYAI say um I'm not handsome, but you not love me you know like I'm gonna tell my dad to do some black magic on you นะ or you know like ดีดน้ำมันพรายใส่นะ you know like we call น้ำมันพราย <laughs> you know like you you or the oil from underneath here, the people who die, man, and then they say if you flick some the girl or the man that they're gonna love you forever นะ
Hmm.
<laughs> So it's the joke, something like that. Can't explain. <laughs> I don't think that have in English as well, so I'm just try my best.
Okay.
<laughs> นั่นล่ะ
Right.
So now you understand, right?
Yeah.
โอเค นั่นแหละ <laughs> พี่น้องจ้ากะเพลงของเอ่อCUYERN บ่มันชื่อหยัง
CUYERN D ROSÉ,
กับเอ่อพี่ BIGYAI นะ คะ พี่น้องจ๋ากะเพลงเพิ่นกับเพิ่งออกมาได้บ่นานคือกันนะจ๊ะพี่น้องจ๋ากะฝากติดตามพี่น้องเออฝากติดตาม
BIGYAI.
<laughs> ฝากพี่น้องไปติดตามผลงานเพลงของเพิ่นนำนะจ๊ะพี่น้องจ๋า How do you think about this song?
I really enjoyed the song. It was really good. I liked uh, uh, CUYERN's got a good voice, but BIGYAI surprised me
BIGYAI, yeah yeah he do like
because he's quite, you know, when he sings, he's he's quite hard, and but this was so much more relaxed.
yeah you know he melody like you know
You know, yeah, it was really good. I I really enjoyed it.
อืม นั่นแหละจ้ะพี่น้องจ้าเพิ่นก็มักนะคะเพิ่นว่าเอ่อเอ่อเอ่อพี่ BIGYAI เพิ่นก็เฮ็ดของเพิ่นได้ดีแล้วก็น้องCUYERNก็เสียงดีนะจ๊ะพี่น้องจ้าก็ฝากติดตามผลงานเพลงของเพิ่นนำฝากติดตามผลงาน reaction ของเราสองคนนำนะจ๊ะพี่น้องจ้าถ้าเว้าผิดเว้าถูกอ่านชื่อผิดอ่านชื่อถูกประการใดก็ขอโทษขออภัยพี่น้องไว้ณตรงนี้ด้วยนะจ๊ะพี่น้องจ้าถ้ามักคลิปนี้หรือบ่มักจังใดก็ช่วยมาดามดำกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งติ๊งติ๊งติ๊งให้ช่องมาดามดำ Channel นำด้วยค่ะพี่น้องไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้าสำหรับมื้อนี้ขอบคุณหลายๆจ้า
ชอบกดไลค์ใช่กดแชร์กดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งติ้งติ้งติ้งให้ช่องมาดามดำ Channel ด้วยนะครับ ขอบคุณนะครับ
สวัสดีค่ะสบายด
สวัสดีครับสบายดี
ี